Macquarie DW28 ผู้ออก DW ชั้นนำในเอเชีย และประเทศไทย ผู้นำอันดับหนึ่งบน Set 50 DW ด้วยตารางราคา Set 50 DW ที่บอกจุดเปลี่ยนให้คุณเทรดได้แม่นยำมากขึ้น พร้อมเว็บไซต์แหล่งรวมเครื่องมือวิเคราะห์ และข้อมูลต่างๆของ DW ทุกตัวในตลาด ข้อมูล Macquarie DW28 เพิ่มเติม www.mqwarrants.co.th หรือ 02 694 7777
Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับโมเดลต้นแบบแห่งความสำเร็จนะคะ จาก Super Trader Season 1 ค่ะ
ครับผมคุณหมวยแน่นอนนะครับก่อนไปพบกับแชมป์ในซีซั่น2นะครับผมภายในเดือนนี้นั่นแหละมีนาเนี่ยแหละครับเราไปพูดคุยกับซีซั่น1กันก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างให้เขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี้ต้อนรับบิ๊กพรชัยนั่นเองสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
่ะ นี่คือ
แชมป์ซีซั่น1
ซึ่งมาจากทีม
ฟาวริเออร์
ทีมอะไรเอ่ยไฟวอริเออร์นะครับ
ฟาวริเออร์ครับ
<laughs> ของปีที่แล้วนะคะ
ผมตอนนี้ โค้ชแชมป์เก่าโค้ชเจนนั่นเองนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างบิ๊กนะครับผม
ครับก็
ยังเทรดอยู่ไหม
ปกติตอนนี้เทรดอยู่ครับผม
ครับผม
ค่ะ
เทรดทุกวันครับปกติ
เป็น full time เลยใช่ไหมคะ
เป็น full time ไปแล้ว
ใช่ครับผมเป็น
จากก่อนที่จะมาสมัคร
full time
Super Trader ตอนนั้นทำอาชีพอะไรนะคะ
ก็ก่อนที่จะมาสมัครก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทโรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับ
ค่ะ โอ้ตอนนี้ก็ชีวิตเป็นไงคะ พอจากเป็นพนักงานประจำมาเป็น full time เต็มตัว แล้วก็มีตำแหน่งแชมป์การันตีฝีมือด้วยนะคะ
ครับผม
คือชีวิตเป็นยังไงคะสบายขึ้นง่ายขึ้น ชิลขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าอาชีพเทรดเดอร์ครับมันก็ต้องใช้ ความเขาเรียกว่าเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับถ้าให้ชิวๆอันนี้ก็ปกติไม่ได้ชิวอยู่แล้ว
ไม่ชิลนะคะ
อ๋อไม่ได้ชิลนะครับก็ต้อง
ครับเพราะว่าต้องฝึกต้องดูตลาดตลอดครับ
ค่ะ
ฝึกตลอดเวลาตอนนี้ยังฝึกฝนอยู่ไหมฮะ
ก็ยังฝึกอยู่ครับผมก็
ยังฝึกอยู่
อย่างสมมติมีบทความอะไรต่างๆลงใน Facebook ก็ตามอ่านตลอดเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าสมมติมีคอร์สเรียนสัมมนาอะไรเงี้ยก็ ถ้ามีเวลาก็จะไปอยู่แล้ว
ครับผม
ขนาดเป็นแชมป์นะเนี่ย โอ้โห
เป็นแชมป์ก็ยังต้องฝึก
ยังต้อง
ครับ
นะครับตลาดนี้ไม่ง่าย
ขยันขันแข็งขนาดนี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
นะคะแล้วตั้งแต่ได้ตำแหน่งแชมป์ Super Trader Season 1ไปเป็นยังไงคะ ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
ก็ถามว่าชีวิตเปลี่ยนไหมปกติผมไม่ได้
มีคนเข้ามาทักเราเยอะขึ้นไหม
ค่ะ
ก็มี
หรือเข้ามายืมตังค์เราเยอะขึ้นไหม
<laughs> ก็มีเข้ามาทักมากขึ้นครับ
<laughs> อ๋อ
มีมาถามหุ้นเด็ดไหม
แต่ว่า
อ่า มีไหม
จะเป็นถามแบบว่าแนวทางมากกว่าเงี้ยครับก็
ค่ะ
วิธีการใช่ไหม
แนะนำใช่ครับผมก็แนะนำให้เขาไปเพราะว่า จริงๆเทรดเดอร์เนี่ยมันต้องใช้วิธีการฝึกฝนแล้วก็เข้าให้ถูกจุดประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงตอนรอบ final ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
รู้สึกความรู้สึก
ตอนนั้นมัน
เราคาดว่าเราจะได้แชมป์ไหม
ตอนแรกนะครับที่คิดไว้ก็คือ มองคู่ต่อสู้ไว้ว่า
อ่า
คนนี้น่าจะสู้เราได้อย่างเงี้ยครับคนนี้น่าจะสู้เราได้ก็คือ
อืมครับ ครับ
ใช้วิธีเก็งเป็นคนๆมากกว่าแต่คิดตอนนั้นก็คือ
อ๋อ
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแชมป์อยู่แล้วครับแต่ก็ลุ้นนิดๆลุ้นนิดๆครับ
อืมก็คือทำให้ดีที่สุด
เขาบอกว่าเป็นม้ามืดเลยนะคนนี้จริงๆเขามีตัวเต็งอยู่แต่ตัวเต็งยังไม่ได้
ก็ลุ้นลุ้นลุ้น มามืดเลย อืม เริ่มลงทุนมา
ใช่ครับ
ค่ะ
กี่เดือนกี่ปี
ก็ ตั้งแต่เข้าโครงการมาตอนแรกเลยครับ
ก็5 เดือน
ก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็เริ่มมากับซีซั่นหนึ่งเลยแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม
ก็คือมาเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ถ้าตอน ค่ะถ้าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เข้าโครงการ
ครับ
Super Trader เนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงคะ
อือฮึ
ก็คิดว่า ก็คงจะเทรดเปะปะไปเรื่อยครับ
เปป่าไปเรื่อย
ตอนนั้นใช่
อ๋อแล้วก็
ก็เป็นพนักงานไป
เพราะว่า
ประกอบเฟอร์นิเจอร์ไป
ด้วย
ใช่ฮะเพราะว่า
นะครับเทรดไป
มันไม่มีจุดไม่มีอะไรให้เราศึกษาเริ่มจากตรงไหนดีอะไรอย่าง
อือฮึ อืม
ค่ะ
เงี้ยครับ
ครับผมแล้วโครงการ Super Trader เป็นไงให้อะไรเราบ้าง
ผมว่าให้เยอะมากครับอย่างแรกคือความรู้แน่นอนเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมได้ศึกษาฟรีอันนี้มันซึ่งมันตรงกับตัวผมเลยคือตอนนั้นเนี่ย
อือฮึ ครับ
เงินก็ไม่ค่อยมี
เราไม่มีเงินไปเรียนหรอกใช่ไหม
ใช่
อืม
คอร์สแพงๆใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ความรู้เนี่ยมันได้มาแบบเยอะมากครับส่วน
ครับ
ค่ะ
เพื่อนที่เทรดด้วยกันเนี่ยก็
ครับ
อันนี้คือเหมือนกับว่ามีจุดหมายเดียวกันนะครับจุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากเป็นเทรดเดอร์อย่างเงี้ย
อืม มันมีสังคมของเทรดเดอร์นั่นเอง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุยหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างลงตัวก็ได้เพื่อนมาเยอะเหมือนกันครับ
นะ อืม ครับผม
ค่ะ
ก็ได้ทั้งเพื่อนอืม
มีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่เข้ารอบมา15คนและกำลังฝ่าฟันเพื่อที่จะชิงแชมป์ซีซั่น2มาเป็น
อ่า
ครับ
รุ่นน้องเราอะค่ะมีข้อแนะนำอะไรคะ
ตอนนี้ก็คือแบบความรู้สึกเดียวกับบิ๊กพรชัยตอนนั้นนะก่อน
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เข้ารอบแรกๆ
ใช่
แชมป์ในฐานะแชมป์เก่าต้องบอกว่า
ค่ะ
ครับ
มีอะไรแนะนำ
ครับ
นะครับทั้ง15 คน
ก็ ที่จะแนะนำนะครับก็
ครับ
จริงๆผมว่าทุกคนที่เข้ารอบมาครับอันนี้มีความสามารถเก่งเก่งหมดทุกคนแล้ว
ครับครับ
ผมว่ารอบสุดท้ายรอบชิงเข้าไปลึกๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือสติมากกว่าครับ
ครับ อืมครับ
ต้องควบคุมสติให้ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้
ครับผม
นะครับหมายความว่า เวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เขาแบบเฮ้ยตัวนี้เราได้เราตัวนี้เรา
ครับผม อ่า อ่า
เอ้ยเราเขาน่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยเราตัดไปเลยดีกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติตัวเรามากกว่า
ครับ ครับ อืม อืมต้อง
ว่าเรา อยู่ณสนามตรงนั้นเนี่ยเราจะควบคุมมันยังไง
อืม ครับผมเพราะมันอาจจะกดดันมากๆเลยใช่ไหมครับตอนอยู่ตรงนั้น
ครับ ใช่ครับสุดๆเลยครับพี่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมนะครับนี่ก็คือ
ใช่ฮะ
ประสบการณ์ของแชมป์ซีซั่นหนึ่งนั่นเอง
ครับ
อ่ะสุดท้ายเล็กนึงตอนเป็นแชมป์เนี่ย
ครับ
ขอทีเด็ดหน่อยไม้ตายหน่อย นอกจากตั้งสติแล้วอะไรอีกดี
ก็ สุดท้ายเลยคือ แผนครับที่เราเตรียมมา
แผน อืม
ครับผมการบ้านที่เราเตรียมมา
อืม
วิชาที่เราฝึกฝนมา
อือฮึครับ
เอามา rewrite ให้ดูให้หมดอย่างเงี้ยครับว่าเรา
ครับผม
เรียนมาแบบนี้
อืมครับ
พอถึงสถานการณ์นั้นเราควรจะทำยังไงยังไงแล้วก็ทำตามแผนมัน 100%
อ่า ครับผม ก็คือทำตามแผนแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะครับผมอย่า
ใช่ครับ
ค่ะ
หลุกหลีกอย่าวอกแวกนั่นเองนี่ก็คือคำแนะนำจากแชมป์ซีซั่นหนึ่งก็ต้องเชื่อฟังแล้วนะเพราะเขาได้แชมป์จริง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับผมตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้วนะครับกับบิ๊กพรชัยวันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
ร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
บิ๊กขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ติดตาม Super Trader ได้ทางเว็บไซต์ supertrader.co.th ครับผมแล้วก็ไลฟ์เทรดกันสดๆที่นี่เลย nationtv ช่อง 22 นั่นเองครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราลากันไปก่อนค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันที่เดิมเวลาเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Super Trader Thailand Season 2 Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ผ่านบททดสอบจากตลาดหุ้นจริง เข้มข้นตลอด 6 เดือนเต็ม กับนักลงทุนที่ฝ่าฟันเพื่อพิชิตรางวัลหน่วยลงทุนมูลค่าถึง 1 ล้านบาท ใครจะเป็นผู้พิชิตรางวัลในครั้งนี้ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับการ live trade ครั้งแรกในประเทศไทยกับ 15 นักลงทุน ใครจะอยู่หรือใครจะไป ติดตามชมรอบ semi-final 7-18 มีนาคม และรอบ final 22 มีนาคม ถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบทางช่อง nationtv 22 บทสรุปแห่งการลงทุน ใครคือสุดยอดนักลงทุนตัวจริง ห้ามพลาด